ขอเรียนเชิญคุณสุรนุชธงศิลาครับขึ้นประกาศผลและมอบรางวัลครับและขอเชิญน้องแนทครับณัฐชานวลแจ่มนะครับจากภาพยนตร์เรื่องซักซีดห่วยขั้นเทพเป็นผู้เชิญรางวัลครับ
ค่ะก่อนอื่นขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ รางวัล Young Filmmaker Award ปีนี้นะคะเอ่อเข้าใจว่าเป็นครั้งแรกนะคะก็ได้แก่ กลุ่มผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องรักจัดหนักค่ะ
รักจัดหนักนะครับ
รักจัดหนักนะครับ
จากบริษัทออกไปเดินนะฮะ
ครับ
หรือที่เรารู้จักกันก็คือนิตยสารไบโอสโคปนั่นเองนะฮะ
ครับ มีสามเรื่องว่ะพี่ในเรื่องเดียว
เป็นหนังสั้นสามเรื่องนะครับอย่าง
ครับ
Filmmaker Awards ปีนี้ครับเป็นรางวัลที่เพิ่งมีเป็นครั้งแรกนะครับขอเชิญ
ซึ่งในดวงใจผมเลยครับขอเชิญพี่หมูครับในดวงใจผมเลยนะตอนทอมแฮงค์ไม่ใช่เอาทอมแฮงค์มาเล่น <laughs> คือเป็นทอมไปแหละ
เข้าชิงนำหญิงเราด้วยน้องทอมแฮงค์นะฮะมาแล้วนะฮะพี่หมู
แล้วแฮงค์ <laughs> ทอมแฮงค์พี่
สุภาพริมเทพาทิพย์นะฮะนำขบวนมาเลยนะครับเชิญครับพี่
สวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ป่ะทอมแฮงค์ป่ะ โอ้ยตาย
ขอเชิญพี่หมูกล่าวแสดงความรู้สึกด้วยครับ
ฮะก็ ขอบคุณที่ เอ่อ เลือกให้เรา ได้รับรางวัลนี้นะครับก็ไม่ไม่ เอ่อไม่คิดมาก่อน <laughs> เอ่อ คือ สิ่งที่เป็นความตั้งใจของเราก็คือเราต้องการ เห็นความหลากหลาย ให้ที่เกิดขึ้นกับวงการหนังไทยนะฮะ ก่อนหน้านี้ เมื่อทำนิตยสารไบโอสโคปก็พยายามจะ กระตุ้นเพื่อให้เกิดคนใหม่ๆขึ้นมาในวงการ มันก็มีปัญหามีอุปสรรคหลายๆอย่างที่อาจจะทำให้หลายคน มองว่าการกระโจนเข้ามา เพื่อทำ อะไร ที่แตกต่างไปจาก <coughs> วิถีเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นความ ยาก แต่เราเราก็เชื่อเชื่อมั่นในในสิ่งที่ ถ้าจะอ้างอิงก็ เคยได้ยินมานะอาจจะจำผิดก็ได้ จูราสสิกพาร์ค ในหนังมันพูดถึง สิ่งมีชีวิตสุดท้ายมันจะมีหนทางของมันเราก็เชื่อในเรื่องนั้นแล้วเราก็ก็ทำแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆณวันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งจุดเริ่มต้นแล้วก็คิดว่า ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะ ต้องเรียนรู้ต่อไป พร้อมๆกับ ทีมงานที่ที่ร่วมฝ่าฟันมาด้วยกัน ก็ อยากจะมอบรางวัลนี้ให้กับทุกๆคน และอีกคนหนึ่งที่ ที่ช่วยเหลือเรามาโดยตลอดนะฮะวันที่เราจับพลัดจับผลูที่จะต้องพาหนังเข้าไปฉายด้วยตัวเองก็คือ คนที่ถือว่าเป็นหน่วยหน้ากล้าตาย ก็คือคุณศักดิ์ชัยดีนานนะฮะจากเรื่อง หลวงพระบางทั้งสามภาคถือว่าเป็นเป็นเป็นกำลังที่ช่วยเราได้อย่างดีมาโดยตลอดครับก็ขอบคุณ ทุกๆท่านที่ที่สนับสนุนเราแล้วก็กรรมการแล้วก็ ทาง เอส ซี จี นะที่มอบรางวัลนี้ให้กับเราขอบคุณครับ
Young Filmmaker Awards นะครับกับภาพยนตร์เรื่องรักจัดหนักครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณ คุณสุรุตธงศิรานะครับผู้จัดการมูลนิธิ เอส ซี จี นะฮะขึ้นมาประกาศรางวัลและน้องแนทณัฐชานวลแจ่มนะครับจากซักซีดหวยขั้นเทพด้วยนะครับ
ครับซึ่งวันนี้มาในลุคที่แปลกตามากนะครับ
แม่ ครับอยากเป็นกีตาร์ให้น้องเขาเล่นจังเลย
ครับ ก็คิดดู follow ยังจับน้องอยู่เลยอ่ะเราพูดอ่ะ
นะครับ รางวัลต่อไป